Sunny Pirates อีกครั้งหนึ่งวันนี้เราโอ้โหลงคลิปกันเรียกว่าลงคลิปกันรัวๆเลยทีเดียว ซึ่งวันนี้คลิปเราก็เกมนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมาก ผมก็จะมารีวิวตัวละคร ระดับ SSS เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งวันนี้ตัวนี้เลย ใกล้ตัว ตัวนี้ก็หาง่าย S น่ะ จะบอกว่า มันน่าจะมีซื้อในร้านค้าของสกายเปียทั้งหมดนั่นแหละครับ นี่ คราวที่แล้วรีวิวตัวอะไรไป นี่เป็นรถเป็นโลกก็มีเห็นปะมีซื้อ นี่ S ก็มีให้ซื้อ ชิวๆฮะ มีซื้อแบบง่ายๆ หากันแบบง่ายๆอ่ะ จริงๆ ระดับ SSS เนี่ย S ของผมก็10 ดาวแล้วเหมือนกันนะครับ <coughs> โอ้เจ็บคอ เจ็บคอ ซึ่งจะบอกว่า ตัว S เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ค่อนข้างโอเคนะ ผมก็ปั้นมานานแล้วแหละ พักหลังก็ไม่รู้จะปั้นตัวอะไรก็มาปั้น S ไปหน่อยแล้วกันเนาะ damage มันค่อนข้างโอเค โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาดู skill แรกของเจ้า โปโตรกัส DS กันดีกว่านะครับ skill แรกก็คือ ปล่อยหมัดจากมือของคุณนะครับ เพื่อเผาศัตรูทั้งหมด ที่อยู่ตรงหน้า ของคุณอย่างต่อเนื่องนะครับ และสร้าง damage เวทนะครับ ที่มีขนาดใหญ่ damage เวทก็คือ เป็นพวกพลังนะครับ อันนี้เพิ่ม damage 3,000 นะครับ damage ขยายอีก 16,000 ถือว่าแรงมาก ซึ่งมันเผาไปหลายทอดนะ ulti มันอ่ะอันนี้ของผมเวล 80 แล้วนะ ulti มันก็จะ พ่นไฟแล้วก็เผาบุ้มบุ้มบุ้มไปอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะค่อนข้างแรงเนาะ skill 2คือยิงเปลวไฟเล็กๆนะครับ อย่างต่อเนื่องนะครับ สร้าง damage เวทอีกเช่นเดียวกันนะครับ damage ก็คือเพิ่ม damage เดียว900 กว่านะครับ ก็ยิงโดนรัวๆเลยเนาะ skill 3ก็คือ สร้างกำแพงไฟขนาดใหญ่นะครับ เพื่อป้องกันตัวเอง ดูดซับ damage กายภาพจากศัตรูนะครับ และเพิ่ม Attack ของคุณชั่วขณะนะครับพลังโจมตีของทีมนะครับบวก 6,000 เนาะ นี่ก็สร้างกำแพงออกมานะครับกำแพงไฟเนาะ skill สุดท้ายก็คือ น่าจะเป็น skill ติดตัวนะครับ ก็จะเพิ่ม Attack Speed นะโหของผมก็ไม่เคยอ่าน skill ของตัวละคร เท่าไหร่นะครับ พอมารีวิวก็ต้องอ่านนะครับ ก็คือก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย เพิ่ม Attack Speed นะครับ 52% Attack อีก 2,400 และเพิ่มอัตรา cri นะครับ ติด cri อีก800 นะครับ ซึ่งดีตรงที่เพิ่ม Attack Speed 52% นะครับ อันนี้ดีมาก ทำให้มันตีเร็วมากๆนะครับ 50 กว่าเปอร์เซ็นต์เลย ถึงว่าเป็นตัวที่ตีเร็วแล้วตีแรงมากครับสำหรับเจ้า S ตัวนี้ก็ skill ส่วนใหญ่จะเน้นไปที่ skill โจมตีนะครับ เอาไว้เป็นตัว damage ของทีมก็ได้นะครับ เอาไว้โจมตีอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าข้อเสียก็คือมันไม่มี skill ช่วยให้ตัวเองยืนอยู่ได้นานเลยนะ พวก skill แบบ เพิ่มถึกอะไรอย่างเงี้ย เพราะมันเน้นแรงครับ แต่ว่ามันบางเนาะ ดังนั้นเราไปดู skill ของมันกันเลยดีกว่านะครับ ไปหาด่านง่ายๆดีกว่า เฮ้ยแต่มันแรงอ่ะ ไม่ต้องง่ายมากอ่ะ ลองอันนี้ดูไหม อันนี้แล้วกัน เจ้า S ก็10 ดาวแล้วเหมือนกันเนาะ เราดูกันเลยดีกว่าว่า skill มันจะขนาดไหน เปิดมา อันนี้ skill 3นะครับ ซึ่งนี่ทำให้ตัวเองเป็นไฟป่ะ ศัตรูโจมตีไม่โดนเนาะ โอ้โห เดี๋ยว แรงมากครับ แรงมาก เราต้อง เอาด่านที่โหดกว่านั้นอีกเนาะ เพราะว่ามันจะจบไวเกิน เป็นด่านนี้ก็ได้มั้ง อ๋อ ลืมไปว่ามันมี skill 3ที่ทำให้ตัวเองแบบว่าไม่ค่อย ไม่ ดูดซับ damage นะครับ ทางกายภาพเนาะ แต่ว่า damage อันนั้นก็ยังตียังโดนอยู่ ตี ตี นี่ฮะ damage แรงมากนะ เอส ตี skill 2ฮะ นี่ฮะ ยิงลูกไฟเป็นปืนกลเนาะ skill 2 skill 3ก็ทำให้ตัวเองติดไฟนะครับ เปิดมามันจะใช้ skill 3เนาะ เนี่ยต้านทาน damage กายภาพปั๊บ แล้วก็ ulti บึ้ม โอ้โห เผา2ต่อ ulti อีกทีนึง ปึ้ม 30,000 โอ้โห แรงนะ ไม่ใช่ไม่แรงนะ แรงนะ เอสเป็นตัว damage ที่แรงมากนะครับ แล้วก็มี skill ที่แบบว่า ทำให้ตัวเองแบบว่ายังไงอะเนี่ยฮะ skill 3ดูดซับ damage เนาะ ถึงมัน skill 3มันเหมือนจะแบบ ช่วยป้องกันตัวเองได้ระดับหนึ่งเนาะ แต่ว่า เอาจริงๆมันก็ยังไม่พอหรอกครับสำหรับการป้องกันตัวเองเนี่ย skill แค่นี้เนาะ โอเคนะครับ งั้นสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมารีวิวตัวไปเรื่อยๆนะครับ อยากรีวิวตัวไหนก็รีวิวนะครับ โอเค งั้นสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อน สวัสดีครับ